สวัสดีจ้า สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับช่องระพีของเก่าของสะสมนะคะ วันนี้มาใน EP 150 นะคะพี่ๆนะ 150 นะคะ วันนี้ช่องน้องระพีมีมาให้พี่ๆชมประมาณ 30 รายการนะคะ วันนี้มาจัดโปรโมชั่นให้นะคะพี่ๆนะ 300 บาททุกองค์ทุกรายการเลยนะคะ ส่งฟรีนะคะ มีบริการเก็บปลายทางหรือพี่ๆท่านไหนสะดวกโอนให้น้องระพีนะคะ ก็สามารถโอนกันเข้ามาได้เลยนะคะ คลิปวิดีโอวันนี้เป็นคลิปวิดีโอวันที่ 23 เมษายนนะคะพี่ๆนะ ลงคลิปเวลา 15:00 น. นะคะ ก็คือ 3 โมงเย็นนะคะพี่ๆนะ ช่องทางการติดต่อนะคะ หากสนใจสามารถสแกน QR Code แอดไลน์กันเข้ามานะคะ หรือจะโทรมาที่เบอร์ 0816916282 กันก็ได้นะคะพี่น้องระพียินดีให้บริการพี่ๆทุกท่านเลยนะคะพี่ๆนะ และที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ช่องน้องระพีกันด้วยนะคะพี่ๆนะ เวลาน้องระพีมาจัดโปรโมชั่นดีๆแบบนี้อีกพี่ๆจะได้ไม่พลาดกันนะคะ จัดโปรโมชั่นให้ 300 บาททุกองค์ทุกรายการเลยนะคะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะคะพี่ๆต้องขออภัยด้วยนะคะ หากเสียงพัดลมเข้ามาในคลิปดังนะคะพี่ๆนะต้องขออภัยด้วยนะคะ ไปกันที่รายการที่1เลยนะคะพี่ๆเป็นพระสมเด็จเลี่ยมกรอบพลาสติกนะคะ เป็นพระสมเด็จเลี่ยมกรอบพลาสติกองค์นี้เลยนะคะพี่ๆนะเป็นรายการที่1นะคะ ถ้าเสียงพัดลมดังเกินต้องขออภัยด้วยนะคะพี่ๆนะอากาศร้อนมากเลยนะคะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่1นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่2เป็นพระเนื้อว่านหลวงปู่ทวดนะคะพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้น้องระพีกันด้วยนะคะพี่ๆนะ วันนี้จัดโปรโมชั่นให้พี่ๆที่น่ารักทุกท่านเลยนะคะ300 บาทนะคะพี่ๆนะ300 บาทนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆนะรายการที่2นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่3นะคะ รายการที่3เป็นรายการนี้เลยนะคะพี่ๆด้านหน้าด้านข้างด้านหลังประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆนะรายการที่3นะคะ สวยๆทุกองค์เลยนะพี่นะอยากชมรูปภาพรายการไหนแอดไลน์มาหาน้องระพีนะคะแจ้งหมายเลข EP แจ้งหมายเลขรายการได้เลยนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่4นะคะ รายการที่4ก็จะเป็นรายการนี้เลยนะคะพี่ๆนี่นะคะประมาณนี้เลยนะ ไปต่อกันที่รายการที่5นะคะ รายการที่5ก็จะเป็นรายการนี้เลยนะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆรายการที่5ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะคะพี่ๆนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่6เลยนะคะ รายการที่6นะคะพี่ๆก็จะเป็นรายการนี้เลยนะคะรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ นี่นะคะ สวยๆเก่าๆทุกองค์ทุกรายการเลยนะคะพี่ๆประมาณนี้เลยนะคะ รายการที่6นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่7นะพี่นะ รายการที่7ก็จะเป็นเตารีดนะคะพี่ๆนี่นะคะ ด้านหน้าด้านหลังประมาณนี้เลยนะคะ มีบริการเก็บปลายทางนะคะ หรือพี่ๆท่านไหนสะดวกโอนให้น้องละพีก็สามารถโอนกันเข้ามาได้เลยนะคะ ถูกใจรายการไหนรีบทักรีบโทรนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่8นะคะ อันนี้น่าจะเป็นนางกวักนะคะพี่ๆพอดีเขาเลี่ยมกรอบพลาสติกมาแบบนี้พี่มันเหมือนมันเป็นรอยแล้วค่ะ มองไม่ค่อยชัด จะเห็นเป็นประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆนะ ด้านในเป็นนางกวักนะคะ รายการที่8น่าจะใช่นะคะพี่ๆไปต่อกันที่รายการที่9นะคะ รายการที่9อันนี้เป็นหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะคะพี่ๆนี่นะคะพี่ๆเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะ ลงยามาสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นเหรียญสีทองเลยนะคะพี่ๆนะ ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่ากระไหลทองหรือเปล่านะไม่แน่ใจนะคะพี่ๆนะ อันนี้ด้านหลังเป็นปู่ทิมนะคะพี่ๆด้านหน้าเป็นปู่ทวดนะคะ ลงยาสีสวยๆมาแบบนี้เลยนะคะ รายการที่9ไปต่อกันที่รายการที่10นะคะ อันนี้น่าจะเป็นพระลีลา แต่ไม่แน่ใจว่าพระลีลาอะไรนะคะพี่ๆอยู่ในตลับแบบนี้นะคะ เก่ามากเลยนะคะพี่ๆนะนี่นะคะ ตลับเก่ามากเลยนะคะพี่ๆด้านในพระก็เก่านะคะพี่ๆนะเก่าแล้วก็สวยนะคะ มีความเก่าของรายการที่10นะคะพี่ๆไม่แน่ใจว่าเป็นพระลีลาอะไรนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่11เป็นพระสมเด็จนะคะ เป็นพระสมเด็จเลี่ยมกรอบพลาสติกเลยนะคะพี่ๆนะ ด้านหน้าด้านหลังประมาณนี้เลยนะคะ รายการที่11เลี่ยมกรอบพลาสติกสวยๆเลยนะคะพี่ๆเนื้อพระด้านในก็จะประมาณนี้เลยนะคะ รายการไหนพี่ๆมองแล้วไม่ชัดแอดไลน์มานะคะ แอดไลน์มาหาน้องละพีนะคะ มาขอรูปภาพชมเพิ่มเติมนะ ไปต่อกันที่รายการที่12นะคะพี่ๆอันนี้น่าจะเป็นเหรียญเต่านะคะ เหรียญเต่าหลวงปู่หลิวนะคะ คมๆสวยๆเลยนะพี่นะรายการที่12ต้องขออภัยด้วยนะคะ หากเสียงพัดลมดังนะคะพี่ๆนะ ต้องขออภัยด้วยนะคะพี่ๆนี่นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ รายการที่12นะคะ แอดไลน์มาขอรูปภาพชมเพิ่มเติมกันได้นะ ไปต่อกันที่รายการที่13อันนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะพี่ๆเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินรายการที่13นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆองค์นี้ ไปต่อกันที่รายการที่14นะพี่นะ รายการที่14ก็จะเป็นรายการนี้เลยนะคะ ไม่แน่ใจเขาเรียกกันว่าพระอะไรนะคะพี่ๆนะ เป็นรายการที่14นะคะ เป็นรายการที่14นะ ไปต่อกันที่รายการที่25นะที่15นะคะพี่ๆรายการที่15เป็นจอบเหล็กหลวงพ่อเงินนะคะ300 บาททุกองค์ทุกรายการนะคะถูกใจรายการไหนรีบทักรีบโทรกันเข้ามานะพี่นะ ส่งฟรีส่งด่วนทุกองค์ทุกรายการเลยนะคะพี่ๆจัดโปร300 บาททุกองค์เลยนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่16นะคะ รายการที่16ก็จะเป็นรายการนี้เลยนะคะ น่าจะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะพี่ๆแต่ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าเนื้ออะไรมันเบาๆอะค่ะพี่ๆน้ำหนักเบามาก ประมาณนี้เลยนะคะ รายการที่16นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่17นะคะ รายการที่17เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะพี่ๆเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยสวยๆคมๆเลยนะพี่นะเหรียญนี้รายการที่17คมๆเลยนะพี่นะ ไปต่อกันที่รายการที่18นะคะ รายการที่18ก็จะเป็นรายการนี้เลยนะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังประมาณนี้เลยนะพี่นะรายการที่18ประมาณนี้เลยนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่19นะคะ รายการที่19นะคะพี่ๆก็จะเป็นรายการนี้เลยนะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆนะรายการที่19นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆ ไปต่อกันที่รายการที่20นะคะรายการที่20อันนี้เป็น เหรียญสักครู่นะคะพี่ๆมองไม่ค่อยเห็นเลยว่าเป็นเหรียญหลวงพ่ออะไร มองไม่ค่อยเห็นเลยนะคะพี่ๆเขาเลี่ยมกรอบพลาสติกมาแบบนี้นะคะ เลี่ยมกรอบพลาสติกเรนัวแต่แบบมันดูมันเขาเรียกว่าอะไรมันเหมือนมันเก่าแล้วอะพี่ๆมันดูมัวๆค่ะดูไม่ค่อยออกว่าเป็นหลวงพ่ออะไร นี่นะคะพี่ๆนะถ้าใครรู้สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะคะพี่ๆจะเห็นเป็นประมาณนี้เลยนะ ประมาณนี้เลยนะคะเหรียญนี้รายการที่20นะคะรายการที่20ถูกแล้วค่ะพี่ๆรายการที่20ไปต่อกันที่รายการที่21เลยนะคะพี่ๆนะ รายการที่21อันนี้ก็เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะ วัดโคสิตารามนะคะพี่ๆอันนี้ เหรียญคมๆสวยๆเลยนะคะพี่ๆนะตัวหนังสืออ่านชัดเจนนะคะ นี่นะคะพี่ๆคมๆเลยนะคะ เหรียญหลวงพ่อกวยรายการที่21นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่22อันนี้เป็นพระปิดตานะคะพี่ๆนี่นะคะรอบๆก็จะประมาณนี้เลยนะคะรายการที่22เป็นพระปิดตานะพี่นะ ประมาณนี้เลยนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่23นะคะ รายการที่23ก็จะเป็นรายการนี้เลยนะคะพี่ๆด้านหน้าด้านข้างด้านหลังประมาณนี้เลยนะคะ จัดโปรโมชั่น300 บาททุกองค์ทุกรายการนะคะชุดนี้จัดมาให้พี่ๆชม30รายการนะคะพี่ๆนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องละพีกันด้วยนะคะพี่ๆนะเดี๋ยวน้องละพีจะมาจัดโปรโมชั่นแบบนี้ให้อีก เรื่อยๆเลยนะคะพี่ๆไปต่อกันที่รายการที่24นะคะอันนี้เป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะคะพี่ๆนะ เหรียญสวยๆคมๆเลยนะคะพี่ๆตัวหนังสืออ่านชัดเจนนะคะเหรียญอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะคะ เหรียญคมๆสวยๆเลยนะพี่นะรายการที่24รีบทักรีบโทรกันเข้ามานะคะถ้าถูกใจนะพี่ๆไปต่อกันที่รายการที่25นะคะ รายการที่25ก็จะเป็นรายการนี้เลยนะคะ นี่นะคะด้านหน้าด้านข้างด้านหลังประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆรายการที่25ประมาณนี้เลยนะคะถ้ารายการไหนไม่ชัดแอดไลน์เข้ามาหาน้องละพีนะพี่ๆ แอดไลน์มาขอรูปภาพชมเพิ่มเติมนะ ไปต่อกันที่รายการที่26นะคะ รายการที่26ก็จะเป็นรายการนี้เลยนะ อันนี้ก็น่าจะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะพี่ๆนะแต่เป็น องค์ใหญ่นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆนะ ประมาณนี้เลยนะคะ รายการที่26ไปต่อกันที่รายการที่27นะคะ รายการที่27ก็จะเป็นพระปิดตานะคะพี่ๆเป็นพระปิดตา3ด้านแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะพี่ๆสวยๆเลยนะคะรายการนี้เป็นรายการที่27นะคะ รายการไหนไว้ไปต้องขออภัยด้วยนะพี่นะ แอดไลน์เข้ามาขอรูปภาพชมนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่28นะคะ รายการที่28ก็เหรียญนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะพี่ๆวัดโคสิตารามนะคะ เหรียญสวยๆคมๆเลยนะพี่นะเหรียญยังคมยังสวยอยู่เลยนะคะพี่ๆพ.ศ. 2565นะคะ เหรียญหลวงพ่อกวยเหรียญนี้รายการที่28 ไปต่อกันที่รายการที่ 29 นะคะพี่ๆรายการที่ 29 ก็จะเป็นรายการนี้เลยนะ นี่นะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังนะคะ รายการไหนไวไปต้องขออภัยด้วยนะคะพี่ๆนะ อยากชมรูปภาพรายการไหนหรือว่าพี่ๆจะปิดรายการไหนสามารถทักไลน์นะคะ หรือจะโทรมาปิดก็ได้นะคะ แล้วก็รายการสุดท้ายเป็นรายการนี้เลยนะคะพี่ๆรายการสุดท้ายเป็นรายการนี้เลยนะคะ รอบๆจะประมาณนี้เลยนะคะ รายการที่ 30 EP นี้เป็น EP 150 นะคะพี่นะ150 นะ จำหมายเลข EP จำรายการหมายเลขรายการมาทุกครั้งนะคะพี่ๆนะเพื่อเป็นการไม่สับสนนะคะ เพราะว่ามันมีหลายราคาแล้วก็มีหลาย EP เนาะพี่ๆเนาะจำ EP กันมาให้ได้นะคะ แล้วก็หมายเลขรายการนั้นๆมาให้ได้นะคะพี่ๆช่องทางการติดต่อก็สามารถสแกน QR code แอดไลน์นะคะพี่ๆเหมือนเดิมเลยนะคะ หรือจะโทรมาที่เบอร์ 0816916282 ก็ได้นะคะ แล้วแต่พี่ๆสะดวกเลยนะคะ จะโทรมาปิดหรือจะทักไลน์มาปิดก็ได้นะคะพี่ๆแล้วแต่พี่ๆสะดวกเลยนะ และที่สำคัญนะคะพี่ๆฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งทุกคลิปทุกวิดีโอของน้องระพีกันด้วยนะคะพี่ๆนะ ฝากด้วยนะคะ ฝาก EP 150 ด้วยนะคะพี่ๆนะ จัดโปร300 บาททุกองค์ทุกรายการเลยนะคะ ส่งฟรีมีปลายทางนะคะ ส่งฟรีแบบ EMS กันเลยนะพี่นะสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกัน EP หน้านะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ